สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะลูกนะ เราจะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ และศูนย์นะคะ ซึ่งวันนี้วันที่สามเราจะเรียนในส่วนของหัวข้ออะไรนั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ที่มีชื่อเรื่องว่าจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ สองวันที่ผ่านมาเราเรียนการจับคู่ หนึ่งต่อหนึ่ง จำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ ซึ่งเป็นในส่วนของการเขียนแสดงจำนวนเป็นฮินดูอาราบิก เป็นตัวเลขไทย แล้วก็เป็นตัวหนังสือ นอกจากนี้เรายังเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน สำคัญคือการเปรียบเทียบจำนวน เราจะทำได้ถูกต้อง ก็ต่อเมื่อเราทราบเครื่องหมายสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ว่าเครื่องหมายอันนี้แบบนี้ใช้แทนอะไรนะคะ วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนกัน จะเป็นในส่วนของกรอบสีม่วงนะลูกนะ คือการเรียงลำดับจำนวนนับ ซึ่งอยู่ในเลขหนึ่งไปจนถึงสิบ แล้วก็เลขศูนย์นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมจะเรียนกันหรือยังคะ ซึ่งอาจจะมีในส่วนของอันดับที่เข้ามาด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่าลืมนะลูกนะว่าตัวเลขแสดงจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ นั้น ถ้าเรารู้แล้วเราสามารถเขียนได้ถูกต้องหมดแล้ว ก็จะส่งผลต่อยอดไปใน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไปจนถึงหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นแล้วพื้นฐานง่ายๆตรงนี้ นักเรียนจะต้องเขียนให้ถูกต้องเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของการเปรียบเทียบที่เราเรียนผ่านมา สัญลักษณ์ก็คือในสไลด์นี้เลยนะลูกนะ ถือเป็นการทบทวนไปในตัวเลยนะคะว่าเท่ากับคือสัญลักษณ์แบบนี้ แต่ต้องเขียนให้ตรงกันนะคะ สองเส้นตรงกัน จากนั้นไม่เท่ากับก็คือเขียนเหมือนเท่ากับแต่มีขีดมาขีดทับใช่ไหมลูก ถัดมาคือเครื่องหมายมากกว่า มากกว่าคืออ้าปากหาตัวที่อยู่ข้างหน้าหรือฝั่งซ้ายมือ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า คือหันตูดแหลมให้ตัวที่อยู่ข้างหน้านั่นเองค่ะ อ่ะ วันนี้ในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ ครูออยยกตัวอย่างฟาร์ม ฟาร์มนะลูกเขาเลี้ยงสัตว์อยู่กี่ชนิดกี่ประเภท เราจะต้องมาดูจากสไลด์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตอบคำถามครูออยไปด้วยนะคะ ฟาร์มมีชื่อว่าฟาร์มสุขใจ มีวัวอยู่ทั้งหมดสองตัว มีหมูหอมออูหมูอยู่ทั้งหมดหกตัว และนอกจากนี้ยังมีไก่ อยู่ทั้งหมดสี่ตัว เด็กๆคิดว่าตัวเลขที่เขากำหนดให้นั้น ตรงกับรูปภาพหรือไม่ เรามีวิธีในการตรวจสอบหรือการเช็คโดยการนับนั่นเองค่ะ วัว กอ วอ วัว วัว มีอยู่ทั้งหมด สองตัว นับพร้อมกันลูก วัวมีสีดำกับสีขาวตรงนี้สองตัวจริงหรือไม่นับนะคะ หนึ่งกับหนึ่งรวมเป็นสองถูกต้อง จากนั้นหอมออูหมู หอมออูหมูมีทั้งหมดหกตัว หมูตัวสีชมพูอุดอุดนี้เรามานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ ตรงตามเลขไหมลูก ถ้าตรงก็แปลว่าถูกต้องนะคะ จากนั้นมีกอไอไก่ไม้เอกไก่ อยู่ทั้งหมดสี่ตัว เรามานับพร้อมกันเลยลูกว่าตรงหรือไม่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ให้มากับจำนวนตรงกันหรือไม่ลูก ตรงกันนะคะ อ่า ไปดูต่อค่ะ มีวัวทั้งหมดสองตัว มีหมูทั้งหมดหกตัว และมีไก่ทั้งหมดสี่ตัว เลขสามตัวนี้เอาไว้แทนจำนวนสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม ชื่อว่าฟาร์มสุขใจ ก่อนอื่นเลยมีเลขสอง เลขหก และเลขสี่ เราเลือกเลขมาพิจารณาก่อนสองตัวนะคะ คือเลขสองกับเลขหก สองคือจำนวนของวัว ซึ่งหกคือจำนวนของหมู เราเอามาเปรียบเทียบกัน ถ้าดูจากเลขสองก่อน อ่ะเด็กๆดูนะคะ เลขสองตรงนี้นะลูก เป็นจำนวนของ อ่ะเอาใหม่เดี๋ยวมันตัวใหญ่ไป เลขสองนะคะ เป็นจำนวนของวัว ส่วนเลขหกเป็นจำนวนของหมู ถ้าเราพิจารณาจากเอาวัวขึ้นก่อนแล้วเอาหมูอยู่ ตามหลัง เราจะได้ว่าวัวน้อยกว่าหมูนะคะ แต่ถ้าเราเอาหมูขึ้นก่อนก็คือหก แล้ววัวไว้ทีหลังคือสอง เราจะได้ในส่วนกลับกันว่าหมูมากกว่าวัวนั่นเองค่ะ นี่คือใช้หลักในการเปรียบเทียบก่อนนะคะ จากนั้นเรามาดูสไลด์ถัดมา เลขสามตัวเราใช้ก่อนสองตัว จากนั้นจะเหลืออีกให้เราใช้คือสองกับสี่ สองคือวัว สี่คือไก่ สองกับสี่ สองน้อยกว่าหรือมากกว่าสี่ลูก สองน้อยกว่าสี่ แต่ถ้าเราเอาสี่ไว้ก่อนแล้วเอาสองตามหลัง จะได้คำตอบในส่วนที่กลับกันคือสี่มากกว่าสองนะคะ จากข้อนี้มีเลขสอง เลขหก แล้วก็เลขสี่ เราจะเห็นว่าสองคือจำนวนที่น้อยที่สุด ซึ่งสองคือวัว ถัดมาคือไก่เลขสี่ เป็นจำนวนที่อยู่ในลำดับที่สอง และจำนวนที่มีเยอะที่สุดมีมากที่สุดก็คือหมูซึ่งมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวลูก มีอยู่ทั้งหมดหกตัวนะคะ อ่ะ ซึ่งสอง สี่ หก ตามจำนวนของสัตว์ในฟาร์มสุขใจ ถ้าเราเอามาเขียนโจทย์ให้เขียนน้อยไปมาก เราจะเขียนได้ตามกรอบสีแดงนะลูกนะ เริ่มจากเลขสองคือวัว เลขสี่คือไก่ และเลขหกคือหมู แต่ถ้าโจทย์ถามกลับกัน หรือต้องการให้เราเรียงจากมากไปน้อย จำนวนสัตว์ที่มากที่สุดจะอยู่เป็นลำดับที่หนึ่ง รองลงมาเป็นลำดับที่สอง และน้อยที่สุดจะอยู่เป็นลำดับที่สามนะคะ อ่ะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ครูออยจะเขียนตรงนี้ แต่จะใช้เลขเดิม เลขเดิมนะคะ อ่ะ จะใช้เลขเดิมคือ อ่ะ เอาสีฟ้านะลูก ใช้เลขเดิมคือเลขสอง อ่ะ ครูเปลี่ยนฝั่ง เลขสอง เลขสี่ และเลขหก อ่ะ ให้เอาสีต่างกันดีกว่านักเรียนจะได้ไม่งง อ่ะ ครูออยใช้เลขสอง จากนั้นเลขสี่ และก็เลขหก ซึ่งเลขสองคือจำนวนของวัว เลขสี่คือจำนวนของไก่ และเลขหกคือจำนวนของหมู สอง สี่ หก นี้คือเลขที่จำนวนสัตว์ที่มีในฟาร์มสุขใจนะคะ ถ้าโจทย์บอกว่าเรียง สอง สี่ หก ให้เป็นตัวเลขมากไปน้อย เราก็จะต้องเอาตัวที่มีค่ามากที่สุด ตัวที่มีค่ามากที่สุดคือเลขอะไรลูก เราก็จะได้อ่ะถ้ามากไปน้อยครูออยเอามอม้าขึ้นก่อน มากไปน้อย เราก็จะได้เลข หก จากนั้นตัวที่อยู่ในลำดับถัดมา ก็คือเลข สี่ และตัวที่น้อยที่สุดคือเลข สอง แต่ถ้าโจทย์ถามกลับกัน ให้นักเรียนเรียงลำดับจากน้อยไปมาก เราก็จะต้องเอาตัวที่น้อยที่สุดขึ้นก่อน จากนั้นเอาตัวที่อยู่ลำดับถัดมา ก็คือ สี่ และตัวที่มากที่สุดจะอยู่ในลำดับสุดท้าย เวลาเรียงมากไปน้อยหรือน้อยไปมาก ตัวหน้ากับตัวหลังสุดเขาจะสลับที่กันอยู่นะคะ กรณีมีสามตัวเลข ส่วนตัวที่อยู่ตรงกลางเขาจะอยู่ที่เดิมนะคะ ผ่านนะลูกนะ เรื่องนี้ผ่านนะคะ อ่ะ และในส่วนของ เรื่องนี้ครูออยก็มีใบงานให้นักเรียนทำเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ว่านักเรียนนั้นเข้าใจในส่วนเนื้อหานี้มากน้อยเพียงใดนะคะ ใบงานอาจจะง่ายสำหรับนักเรียนบางคน ซึ่งเป็นตัวเลขใน หนึ่งถึงสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เก่งอยู่แล้วนักเรียนก็หมั่นฝึกฝนทำเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะชินไปเองลูก แต่ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจก็ใช้โอกาสนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ อย่าลืมว่าใบงานคณิตศาสตร์ครูออยมีให้ทุกคน นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองให้ถูกต้อง เลขที่ถ้ายังไม่รู้ก็ยังไม่ต้องเขียนนะคะ ส่วนชั้นป หนึ่งครูออยพิมพ์ให้แล้วใช่หรือไม่ อ่ะ เรามาเริ่มดูที่ใบงานกันเลยค่ะ ใบงานในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับ จะมีข้อหนึ่งใหญ่ ก็คือมีตัวเลขมาให้ ซึ่งเป็นจำนวนที่อยู่ในเลขหนึ่งไปจนถึงเลขสิบ จะสังเกตว่าเป็นเลขที่อยู่ในหลักเดียวหรือเลขสองหลักนะคะ นิดหน่อยไม่ยาก เป็นเรียงจากน้อยไปมาก ข้อหนึ่งน้อยไปมากนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อย่อย มีน้องฮิปโปกับสิงโตนะคะ จากนั้นถ้าเป็นข้อสองใหญ่ เป็นการเรียงจากมากไปน้อย ก็จะมีเป็นลักษณะของผักและผลไม้ที่ครูออยเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ข้อสามจะเป็นการเขียนแสดงจำนวนที่มากกว่าจำนวนที่คุณครูกำหนดให้อยู่หนึ่งหมายถึงว่าเขียนเพิ่มไปอีกหนึ่งควรจะเป็นเลขอะไร และข้อสี่เขียนลดลงไปอีกหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มทำที่ข้อหนึ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะ ข้อหนึ่งใหญ่ ให้เรียงจากน้อยไปมาก มีเลขศูนย์ เลขสอง แล้วก็เลขหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวครูออยขยายให้ใหญ่ก่อนนะลูกนะ มีศูนย์ มีสอง มีหนึ่ง นักเรียนช่วยกันตอบนะลูกนะว่าถ้าเรียงจากอะไรนะลูก ข้อนี้เขาให้เรียงจากอะไรลูก จากน้อยไปมาก เราจะเขียนตัวเลขอะไรก่อนนะคะ อ่ะ เราจะเขียนตัวเลขอะไรก่อนลูก ถ้ามีศูนย์ มีสอง และมีหนึ่ง เขียนจากน้อยไปมาก เราจะเขียนเลขอะไรคะลูก เลขอะไรที่น้อยที่สุดแล้วไม่มีค่าเลยใน อ่า สามตัวนี้เลขอะไรจ๊ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลขอะไรลูก เลขศูนย์ อ่ะ เราเขียนศูนย์ก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่ลูก มันไม่ติด อ่ะ เอาใหม่นะคะ เลขศูนย์ จากนั้นเหลือสองกับหนึ่ง ระหว่างสองกับหนึ่ง อะไรน้อยกว่ากันลูก อะไรน้อยกว่าคะ ระหว่างสองกับหนึ่ง อะไรน้อยกว่ากัน หนึ่งน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเขียนหนึ่งก่อน และตัวที่มากที่สุดก็คือเลขสอง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งย่อย ใครได้คำตอบแบบครูออยบ้างคะ ถ้าได้โดยที่ไม่ได้ฟังครูหรือทำไปก่อนครู แล้วมันถูกแบบนี้ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะลูกนะ ผ่านข้อหนึ่งย่อยนะคะ ไปต่อข้อสองย่อยค่ะ มีพี่สิงโตและมีเลขเจ็ด เลขเก้า และเลขแปด จำนวนที่น้อยที่สุด เจ็ด เก้า และแปด คือจำนวนอะไรลูก จำนวนอะไรคะเด็กๆ คือจำนวนอะไรคะหนู คือเลขอะไรคะ อ่ะ เลขเจ็ด เราเขียนเจ็ดไว้ก่อนเลย จากเจ็ดเราใช้แล้ว เหลือเก้ากับแปด ถัดจากเลขเจ็ดคือเลขอะไรลูก คือเลขอะไรคะ คือเลขแปด อ่ะ เราเขียนแปดเลยลูก และตัวสุดท้ายที่เหลือก็คือเก้า ก็เอาเก้ามาเขียน เพราะฉะนั้นข้อสองย่อย เรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ ผ่านไหมจ๊ะ อ่า ไปต่อค่ะ ถัดมากลับไปที่พี่สิงโตเหมือนเดิมลูก มีเลขหก เลขสอง และเลขสี่ ข้อนี้ครูออยจะยังไม่เฉลย แต่ครูออยจะนับหนึ่งถึงสิบนะคะ ใครอาจจะทำได้เร็วกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะลูกเพียงแต่ว่าเรารอเพื่อนเราด้วยนะคะ ใครเขียนคำตอบได้แล้วเวลาครูออยเฉลยเนี่ยถูกต้องก็เดี๋ยว จะมีรางวัลให้นะคะ เด็กๆสามารถส่งคำตอบผ่านเข้ามาทางไลน์ห้องป หนึ่ง ของเราทักทายกันได้เลยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สำหรับข้อสามย่อยมี หก สอง แล้วก็สี่ จำนวนที่น้อยที่สุดคือเลขอะไรลูก มีเลขหก เลขสอง และเลขสี่ จำนวนที่น้อยที่สุดคือเลขอะไรคะ อ่า เลขสอง ถัดจากเลขสองควรจะเป็นเลขหกหรือเลขสี่ลูก ตามลำดับการนับเลขควรเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ ควรเป็นเลขสี่ และสุดท้ายตัวที่มากที่สุดคือเลขอะไรคะน้องๆ เลขอะไรคะเด็กๆ คือเลขหก อ่ะ ใครได้คำตอบแบบนี้ปรบมือให้ตัวเองรัวๆเลยค่ะลูก ไปต่อกันเลยค่ะ สุดท้ายของการเรียงจากน้อยไปมาก มีเลขสิบ เลขห้า และเลขสาม เรานับตามลำดับเลขเลยลูก เพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะมาอยู่เป็นลำดับที่หนึ่ง คือเลขอะไรคะ คือเลขอะไรคะเด็กๆ คือเลขสาม ถัดจากสามนับตามลำดับหมายเลข ก็คือจะต้องเป็นเลขอะไรลูก เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขห้า และตัวที่มีค่ามากที่สุดของสามจำนวนนี้ คือเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ ง่ายไหมคะ การเรียงลำดับง่ายมากเลยนะลูก อ่า ในเมื่อเรียงจากน้อยไปมากได้แล้ว ก็เดี๋ยวมาเรียงจากมากไปน้อยกันนะคะ มีทั้งหมดอยู่สี่ข้อย่อยเหมือนเดิมลูก เรียงจากมากไปน้อย ข้อหนึ่ง เราเริ่มที่อะไรดี อ่ะ ครูออยจะไม่ขยายให้ใหญ่นะ เอาแค่นี้ก็พอมองเห็นนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ต้องดูครูทำเลย เห็นใบงานก็ทำได้เลย เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาสำหรับ อนุบาลสามตั้งนานแล้วใช่ไหมลูก เพียงแต่ว่าปหนึ่งครูออยเอามาทบทวนใช่ไหมคะ อ่ามาเริ่มกันนะคะ เรียงจากมากไปน้อย เรามีเลขศูนย์ เอ้ย เรามีเลขสองก่อนค่ะ เลขศูนย์แล้วก็เลขสาม เราจะดูว่าตัวที่มากที่สุดที่ควรจะเอามาเขียนเป็นลำดับแรกคือเลขอะไรคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าคือเลขอะไรคะลูก อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเขียนเลขอะไรคะน้อง เลขอะไรคะ เขียนเลขอะไรลูก เขียนเลขสามอ่ะ เขียนเลขสาม ถัดจากเลขสาม ตัวที่มีค่า รองลงมาก็คือต้องเป็นเลขอะไรคะ เลขสอง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตัวที่มีค่าน้อยที่สุดคือเลขศูนย์ค่ะ นี่คือคำตอบของข้อที่หนึ่ง จากนั้นข้อที่สองนะคะเด็กๆ คำตอบของข้อที่สองมีเลขหก มีเลขเก้า แล้วก็มีเลขห้า ตัวที่มีค่าน้อยที่สุดคือเลข ห้า จากห้าคือเลขอะไรลูก จากเลขห้าคือเลขอะไรคะ จากเลขห้าคือเลขหก เขียนเลขหก เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่ คือเลขหกนะคะ และตัวสุดท้ายคือเลข เก้า นักเรียนเขียนให้อยู่บนเส้นสวยๆเลยนะลูกนะ สามารถตกแต่งระบายสีใบงานของเราได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถัดมาข้อสาม มีสอง มีห้า แล้วก็มีเจ็ดนะคะ ซึ่งตัวที่มีค่าข้อสองครูคุณคุณครูออยขออภัยนะคะลูก ซึ่งข้อสองเนี่ยครูออยจำสลับกันนะคะ ที่จริงข้อสองจะต้องเป็นมากไปน้อยนะลูกนะ ครูจำสลับกันว่าน้อยไปมากขอโทษด้วยนะคะ เรามาเริ่มข้อสองตรงนี้ใหม่นะคะ มากไปน้อย ตัวที่มากที่สุดคือ คืออะไรลูก ตัวที่มากที่สุดคือ อ่ะ เปลี่ยนสีให้ ตัวที่มากที่สุดคือเก้า ตัวที่มากที่สุดคืออะไรนะคะ อ่ะ ตัวที่มากที่สุดคือเก้า จากนั้นตัวที่รองลงมาคือหก และถัดมาคือห้านะคะ อ่ะ ตรงนี้มันหายไปเดี๋ยวครูเติมให้ก่อนนะลูกนะ อ่ะ ถัดมาข้อสาม มีสอง มีห้า แล้วก็มีเลขเจ็ดนะคะ ตัวที่มีค่ามากที่สุดก็คือเลขเจ็ด จากนั้นคือเลขอะไรลูก คือเลขอะไรคะ จากนั้นคือเลขห้า อ่ะ จากนั้นคือเลขห้า และถัดมาคือเลขสอง ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ จะมีเลขหนึ่ง เลขแปด แล้วก็เลขสี่ ซึ่งตัวที่มีค่ามากที่สุดคือเลขอะไรลูก คือเลขแปด อ่ะ คือเลขแปด คือเลขแปดนะคะ อ่ะ เลขแปด จากนั้นเลขสี่ แล้วก็เลขอะไรลูก แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ อ่ะ สำหรับการเปรียบเทียบการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ก็จะ ใช้ด้วยกัน จะต้องเริ่มจากการเปรียบเทียบก่อน จากนั้นถึงจะเอามาเรียงลำดับจำนวนได้นะลูกนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อหนึ่งใหญ่และข้อสองใหญ่ เรียงสลับกันลูก หนึ่งใหญ่สี่ข้อย่อย เอาน้อยไปมาก สองใหญ่ก็สี่ข้อย่อยจากมากไปน้อยนะคะ พร้อมที่จะไปข้อสามใหญ่กับข้อสี่ใหญ่หรือยังลูก ใครไม่ทันนะลูกอย่าลืมว่าคลิปวิดีโอเราสามารถหยุดคลิปหรือดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องซีเรียสว่าดูไม่ทันหาดูไม่ได้อีกนะลูกนะ มันดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไปต่อที่ข้อสามกับข้อสี่กันเลยนะจ๊ะ อ่ะ ข้อที่สาม ให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่าจำนวนที่กำหนดให้ ยกตัวอย่างเช่นหมีเนี่ยสีฟ้า ครูออยกำหนดตัวเลขมาอย่างละหนึ่งตัวใช่ไหมลูก ซึ่งมีหัวหมีอยู่ทั้งหมดสี่ใช่ไหมคะ มีเลขแปด เลขห้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขสาม ข้อสามใหญ่ให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่มากกว่าจำนวนที่ครูกำหนดให้ โดยนับเพิ่มอีกหนึ่ง หรือบวกเพิ่มอีกหนึ่งนั่นเองค่ะ อย่างเช่นครูออยมีแปด จำนวนที่นับอีกหนึ่งหรือเพิ่มอีกหนึ่งจะต้องเป็นอะไรลูก มีแปดอยู่ในใจ ต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูก มีแปดแล้วก็ต้องเป็นเลขอะไรจ๊ะ มีแปดแล้วก็ต้องเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ แล้วก็ต้องเป็นเลขเก้า อ่ะ เราก็จะเติมเลขเก้าลงไป จากนั้นมีห้า มีห้า ห้านับไปอีกหนึ่งคืออะไรลูก ห้านับไปอีกหนึ่งคืออะไรจ๊ะ คือหก อ่ะ เราก็จะเติมเลขหก จากนั้นมีศูนย์ เลขศูนย์ต่อไปเป็นเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ มีศูนย์ต่อไปคือเลขหนึ่ง เราก็จะเขียนเลขหนึ่ง และสุดท้ายมีสาม สามนับเพิ่มอีกหนึ่ง หรือสามบวกอีกหนึ่ง กลายเป็นเท่าไหร่ลูก สามบวกหนึ่งคือสี่ อ่ะ อันนี้คือการเพิ่มอีกหนึ่งในส่วนของข้อที่สามนะคะ ซึ่งจะเป็นหมีสีฟ้า ในใบงานของนักเรียนอาจจะเป็นสีดำหรือสีเทานะลูกนะ นะคะ ซึ่งตอนนี้เราพูดถึงข้อสามใหญ่กันนะคะ ใครเสร็จแล้วไปรอครูอ๋อยที่ข้อสี่ใหญ่กันเลยค่ะ อ่ะ และสำหรับข้อสี่ใหญ่นะลูกนะ จะเป็นในลักษณะเหมือนข้อสามใหญ่ แต่เป็นตัวเลขที่น้อยกว่า หรือพูดง่ายๆว่าลบออกหนึ่งควรเป็นเลขอะไร ยกตัวอย่างเช่นครูออยให้เลขเจ็ดมา เลขก่อนหน้านี้หรือเจ็ดลบออกหนึ่งเนี่ยควรเป็นเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ ก่อนเลขเจ็ดตามลำดับเลขเลยลูก เลขที่อยู่ก่อนเลขเจ็ดคือเลขอะไรลูก เลขอะไรคะเด็กๆ คือเลขอะไรคะ คือเลข คือเลขอะไรลูก คือเลขหกอ่ะ เราก็ใส่หก ตัวเลขที่อยู่ก่อนเลขสามหรือสามลบหนึ่งได้เท่าไหร่ลูกสามลบหนึ่งได้สองอ่ะสิบลบหนึ่งหรือตัวเลขที่อยู่ก่อนเลขสิบคือเลขอะไรคะเด็กๆคือเลขอะไรคะลูกคือเลขเก้าและตัวเลขที่อยู่ก่อนเลขหนึ่งคือเลขศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของใบงานวันนี้ถือว่าครูออยนั้นได้พานักเรียนทำทุกข้ออธิบายไปทุกข้อบางข้อใครไม่ทันก็สามารถหยุดคลิปแล้วทำไปทีละข้อบางคนอาจจะดูคลิปให้จบก่อนแล้วทำใบงานในตอนที่ว่างบางคนคุณพ่อคุณแม่ให้ดูคลิปจนครบทุกวิชาแล้วทำใบงานทีหลังอันนี้ก็ตามสะดวกของนักเรียนเลยนะคะอย่างน้อยเราได้ดูเราได้ทบทวนเกิดทักษะในเรื่องของการจำการได้ตอบคำถามเป็นการทบทวนความรู้นอกจากนี้เรายังได้ทดสอบตัวของเราในการฝึกทำใบงานด้วยนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้การเรียงลำดับจำนวนนับถึงแม้จะเป็นลำดับจำนวนที่เป็นตัวเลขง่ายก็คือหนึ่งถึงสิบและศูนย์นักเรียนจะทำได้ยากทำได้ง่ายขึ้นนะคะจะคล่องนะลูกนะคำว่ายากจะไม่มีในเรื่องนี้แล้วนะคะเพราะว่าปูพื้นฐานตรงนี้เสร็จอาอาจจะสามเรื่องสี่เรื่องห้าเรื่องแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาป หนึ่งแบบจริงจังแล้วนะลูกนะจะเห็นได้ว่าเนื้อหานั้นไม่ได้ต่างจากอนุบาลสามที่หนูเรียนผ่านมาเลยเพียงแต่ว่าเด็กๆจะสามารถนำเนื้อหาที่ได้เรียนมานั้นมาใช้ได้ถูกต้องหรือไม่นะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ